โอเคครับทุกคนที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานนะครับ ว่าผมจะ ทำคลิปนะ ผมฟาร์มนานมากครับ กว่าจะหาจนครบเนี่ย เบรซี่นะครับ หรือบัสซี่เบซี่ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ มาดู stat กันเลยดีกว่า เบซี่มีหัวใจอยู่2ดวง มี skill check 1ค่าการวิ่ง 5 stamina 4ค่าหลบหลีก 5 เอ้ยไม่ใช่ 4 เลยนะครับ แล้วก็ ปั่นเครื่อง 2 ตัวนี้มันต้องเล่นเป็นทีมครับ ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้นะ แต่ผมจะทรมานตัวนี้ครับ ด้วยการใส่แว่นขยาย <laughs> ทรมานหรือไม่ทรมานก็ได้นะ ผมว่า ผมไม่น่าจะแกล้งน้องได้ เอาละ ไป หาตี้กันเลยยาฮู ตัดไปตอนหาตี้เสร็จเลยนะฮะ เอาละครับก็หาตี้เจอแล้วนะ ตี้ อย่างน้อยมี main character 2ตัว ในตี้นี้ รวมผมด้วยก็ได้ ใช่แล้วนายพูดถึงฉันอยู่เหรอ แหลกว่ะ แหลกก็ไม่เป็นไร ใจนี่มีให้เธอ ว้าวผ้าพันแผล ค่อนข้างที่จะเป็นตัว support ให้ตัวนี้ <laughs> ชิวๆครับ เพื่อนทำเครื่องกันอะ ทุกคนแป๊บนึงนะ โอเค รีบเปิดรีบเปิด ใครเสียหัวใจมั่งตอนนี้คงไม่มีใครเสียหัวใจใช่ไหม ไม่งั้นจะได้เอาให้เขาหมด Scrap Scrap นั่นไง ว้าว I got me ไม่มีใครเสียหัวใจสักคน เดี๋ยว อ๋อ Scrap นี่หว่า ได้เวลาที่ต้องเอาจริงแล้วล่ะ มันผ่านได้ง่ายมาก ผมไม่ชินกับการเล่นตัวนี้เลย ไม่ชินแบบจริงๆ ไม่ชินอะ ไม่ชินเลยแบบพูดเลยว่าไม่ชินมากๆ มันทำเครื่องแบบไหนเนี่ย <laughs> ผมก็ยังกดได้ นั่นไง ทำไม ผมไม่ได้กลัว ค่าหลบหลีกผมเยอะ เครื่องก็เร็ว เสียหัวใจบอกเลยว่าผมไม่ให้หัวใจคุณหรอก โกงเกม แอปวิลล่าทูสมีโยมีย่อย เอาเทปดีกว่านะ เพราะผมเก็บ research ทุกตัวครบแล้ว ไม่อยากเจอตัวอะไรแล้ว เล่นอีกทีก็เล่นตอนอัปเดตเลยดีกว่ามั้ง ผมอยากทำคลิปให้ผู้คนดูนะ ทำเครื่องแบบรวดเร็ว โอ้โหเจอเครื่องอยู่ตรงนี้ นั่นไง ทำเครื่องพลาด รอก่อนนะครับ คุณอย่าพึ่งสิ คุณอย่าพึ่งสิ ทำเครื่องอยู่เห็นไหม เบลอ นั่นไงทำเครื่องพลาด ทุกคน ตาที่แล้วผมค้างนะ ผมจะมาเล่นใหม่ ผมก็เล่นใหม่อยู่นะ อะไร หนึ่งเครื่องละหนึ่งเครื่องละ หู บอกเลยโคตรเร็ว สครับก็ สครับเน็ตไม่ดีนะ <laughs> เน็ต บล็อกเทน มันไม่แปลกหรอกครับ ค่าหลบหลีกผมเยอะ ผ่านไปได้อย่างชิวๆ แน่ เร็ว หนักไม้ มันหยดเต็มไง ผมแบบฟาร์มทั้งวัน ฟาร์มทั้งวันมาเพื่อคนดูเลยเนี่ย เมื่อวานแบบไม่ไหวอะ ผมกว่าจะหาเจออะ เอาซะเกือบแย่เลยอะ มันหายากมาก สวัสดีฮะ เย้ <laughs> ทรมานอะ มันทรมานไอ้นี่มาก นั่นแหละผมทำพลาด โอเค โอเค สครับเน็ตปิง สครับเน็ตโคตรปิงอะ เฮ้ย ดึงทำไม ดึงทำไม ดีนะที่ยังรอดกันมาได้ เอาให้คอมโม่อะ โอ้ย หัวใจเหลือแค่หนึ่ง โอ้ แล็ก แล็ก เฮ้ย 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 โอ้ ยาต้า ออกมา please เออ มันออกมาก็จริงอะ แต่ว่ามันมาทางนี้ไง Please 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 นั่นแหละทำพลาด เจ้า ความเร็วของผมไง นั่นไง โดนแล้ว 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 เอาดีกว่า ผมเร็วอ่ะ ชั้น 6 แล้วนะ ยาฮู ยาฮู แหลกครับ เสียดายจัง เสียดายจัง มันเอาแต่พิมพ์ เสียดายจังเลย ผมให้กล่องยามันไปแล้ว วันนี้ฮะ <laughs> ค่าหลบหลีกผมเยอะ เยอะ มาดิ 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 <laughs> เอาอันนี้ก็ได้ครับ โอ้ย เลือกอะไรกัน โอ้ ผมเศร้ามาก คอโม่แม่งก็ยิง มันพิมพ์ โอ้ยเจอตัวแล้วอ้าจีจี ดูเห็นด้วยเลย จีจี ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นในคอม เป็นไงล่ะ ทำเครื่องผิด โอ๊ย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  โอ๊ยโอเค มันเล่นยากมากครับทุกคน โอ้ run away แป๊บ โอ้ย ตกใจ ตกใจ โอเค โอ้ โอ้ ชีวิต โอ้โหรอดกันมาได้ไงครับเนี่ยปลาล้ำเบอเรือมาก โอ้ เกือบไปแล้วกู ตัวนี้มันตัวสวยมากเลยเนี่ย โอเค ไม่น่าเชื่อถือ เกลียดขี้หน้ายัตต้ามากเลยอ่ะ มันเป็นลาบูบูอ่ะ ลาบูเลยอ่ะ มันเป็นฟันลาบูบูชัดๆ โอ้ย เอามาให้กูทำไม โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ล็อกเทนไปไกลๆส้นตีน ไลท์นาว โอ้ย อ้า โดนจัมสแกร์ครับทุกคน โอ้ย โอเค ลาแต่เพียงเท่านี้ บาย